สวัสดีสวัสดีครับทุกคน ขอพูดถึงคลิปล่าสุดก่อน คลิปนะว่าเป็นโลกที่ผมเสกแล้วก็เอามา enchant เฉยๆนะครับไม่ต้องดราม่าอะไรกันนะ ผมแค่เล่นชิวๆเดี๋ยวผมจะใส่ mod อันนี้ไปด้วยนะครับ เล่นชิวๆได้เฉยอย่ามาด่ากันเถอะ อืมผมจะไปเล่นโหมดง่ายนะ ของผมขอ แบบตายของไม่ตกแล้วกันฮะเดี๋ยวตาย โอเค ไม่ต้องดราม่า ผมแค่แบบเล่นแบบเสกของนี่ดราม่าหนักเลยนะเนี่ย เห็นคอมเมนต์คลิปนี้ดังด้วยดังด้วยคลิปเมื่อกี้ อ่ะเปิดซีรีส์ใหม่ก็ได้มา ตอนนั้นวันนี้ อี พี หนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆ ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น hardcore นะผมเล่นโหมด easy ไม่มี monster ตอนอาหารไม่อิ่ม เล่น hardcore ไม่เป็น ทำ hard เคยเป็นแล้วผมเคยตายใน hard แล้วผมเสียดายใจ ไอ้นั้น easy ขอโทษแล้วกันนะครับพี่เส ผมก็คิดไม่คิดว่าคลิปนี้มันจะดังด้วยไง อ้าวหนึ่ง หนึ่งทุกคน อันนี้เราก็ตัดไม้นะครับ พวกนั้นผมจะไม่เล่นแหละทุกคนดราม่าไม่เล่นเลย <laughs> บอกเลยนะครับโลกนะไม่เป็นโลกที่ผมเสกนะมาเล่นผมก็เอามาเล่นเล่นเล่นได้เฉยก็เอาเหล็กมาปูอ่ะผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละทุกคน มา มาดราม่ากันนักใช่ไหม เริ่มโลดเล่นเลิกใหม่แบบไม่เสกก็ได้ ไม่มีอะไรแปลกนะโลกเนี้ย สังเกต มาครับ Crafting Table แล้วก็ จุดวาง ทำขวาน โอ้ขวานสองอันกดเกือบกดผิดละ มาแล้วก็ที่ขุดโอเค ตัดไม้เพิ่มอีกสักต้นแล้วกัน Ender Seed นะผมก็ มาเอ็นชื่อ Ender Chest ไม่ใช่ Ender Seed นะครับทุกคนคอมเมนต์นั่นน่ะ และทุกคนอยากให้คลิปนี้ดังก็ช่วยติดตามด้วยนะคะคนดูสามร้อยคนนะคลิปเมื่อกี้โคตรดีใจ เฮ้ยอย่าบักทุบทำไมล่ะ ออกจากป่าตรงนี้ก่อน มาต่อกัน ตัดไม้เพิ่มอีกสักสองท่อนแล้วผมก็จะ ลงเหมือง อี พี หน้านะครับ เฮ้ยเจอบ่อน้ำด้วย ป่ะตัดต้นโอ๊กได้หน่อย ไปทุกคนตัดไม้ ตัดไม้ตัดไม้ ไปเดี๋ยวเราก็ไปตรงนั้นกัน ผมไปหาทางออกป่าแล้วกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวผมไปหาทางออกป่า อ่ะ ตอนนี้ออกมามาถึงไบโอมเพนละ เฮ้ยเหมือง ขุดหินก่อน ไป ขุดหินได้เยอะๆก่อนนะครับทุกคน ไม้จะหมดละ มาขุดเดี๋ยวขุดถ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปตัดไม้เพิ่มต้นหนึ่ง ตัดไม้นะครับช็อตนี้ ไป ไม้แค่นี้น่าจะพอละ เอาที่ขุดก่อน อ้าวหมด ไม้หมด แล้วก็ ดาบ ขวาน แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ขุดถ่าน Resource Pack นี้น่าจะเหมาะกับทุกคนอยู่มั้งทุกคนน่าจะชอบนะ Resource Pack เนี่ย หวังนะถ้าผมเอาออกไม่เป็น มีเยอะมากเลยถ่านต่ำๆเนี่ย ไว้ถ้า หนึ่งจุดสิบเก้า มันก็จะออกเต็มทีแล้วนะครับทุกคน อ่าถ่านกองอีกหนึ่งอันสุดท้ายเรียบร้อย อันสุดท้ายแล้ว อ่าแล้วก็คราฟทอสเยอะๆเลย อ่ะพร้อมลงเหมือง ไป อุ้ยถ่านอีก อนาคตมีประโยชน์มากถ่าน เอาไปปักไฟทำฟาร์มแตงโม ขุดทองแดงไว้แล้วเก็บไว้นะครับผม ผมก็ได้ใช้ เออใช่ หนึ่งจุดสิบเก้า น่าจะออกแบบ snap ชง snapshot อะไรก็ยังไม่ออกเลยนะครับทุกคน เหมืองใหญ่อยู่เนี่ย อ่ะ อ้าว ฮัลโหล อ้าว เหมืองตันซะงั้น ทางนี้ไปได้ต่อ ด่านก็เยอะ แบบขัดจาตาเหลือเกิน ก็ขุดเก็บไว้นะครับ ขุดเก็บไว้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราลงขึ้นขึ้นเหมืองไปกันเถอะ ลึกเกินเหมืองเนี่ย โอ้ลึกก็ลึกกว่าเดิมอีก จงจะถึงดีฟสเลสแล้วมั้งเนี่ย อ้าว วนกลับมาที่เดิม เราขุดขึ้นไปข้างบนนะครับ ไอ้น้ำ แกรเนต เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อการปรับเวลา ดิกระต่อรีเพย์ไป let's go เอาละครับ และตอนนี้ก็มืดไปที่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย ดาบยังไม่ได้ใช้งาน ขอใช้หน่อยละกัน ถูก ไป โอ้ my god แย่อืม ลงไปตรงน้ำ ลงไปตรงน้ำ อุ้ย เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ โอ้ เกือบตาย เกือบตายแล้วช็อตเมื่อกี้ เราขึ้นไปยังไงดีฮะ น่าจะใช้เวลานานอยู่นะเนี่ย มันเพราะ ลืมขุดท้องได้ป่าวะ เปิดนั่นสิ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ทุกคนเพื่อแกแบบเวลาตัวมือ ให้ทุกคนระหว่างทางเราได้ขุดเหล็กด้วยนะครับเราเลยได้ที่ขุดเหล็กมาอย่างฟรีๆ ไม่ได้เสก อย่าพูดว่าเสกอีก ไม่ชอบ <laughs> หวังว่าโอ้ อืม ก็เกือบไปแล้ว วิ่งขึ้นอู้บ่อลาวา อนาคตมีสร้างประตูในเธอ คลิปนี้ก็เล่นมายาวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ตอนเย็นก็เจอกันใหม่พูดผิดบาย